ไปที่ก่อนละครพระพรึงสีชมพูนะคะก็ได้ยกทีมนักแสดงมาฟิตติ้งเป็นครั้งแรกนะคะก็ได้พระเอกแอนดริวเกรสานค่ะมาประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ไอซ์อามินากูลน,นะคะแล้วก็เรื่องนี้เป็นการหวนคืนจอของนางเอกสาวแหม่มคัทริยาในรอบ10ปีอีกด้วยค่ะถูกอกถูกใจกับสภาพ้าหน้าผมในบทของหม่อมเจ้ากีรติโสภณอยู่ไม่น้อยสำหรับแหม่มคัทริยาแม็กอินทอร์ชที่กลับมาข้อสนิมวิชาการแสดงอีกครั้งในรอบ10ปี กับละครพลับเพลิงสีชมพูของผู้จัดเพื่อนสนิทดาวพอรุอทัยนรงเดชแห่งค่ายกัสเอนเตเทนเมนต์ซึ่งถึงแม้จะเป็นนักแสดงรับเชิญแต่บทหม่อมเจ้ากิรติโสพลก็มีความสําคัญเพราะตลอดทั้งเรื่องพระเอกอย่างแอนดรูว์เกรซันที่รับบทวิสรุตจะต้องตามหาความจริงเกี่ยวกับแม่ที่มีคําบอกใบ้เพียงแค่รูปภาพในแหวนวงเดียวเท่านั้นขณะที่นางเอกน้องใหม่ไอซ์อามีนากูดก็ได้รับบทบาทที่ท้าทาย เราจะต้องเล่นเป็น2คาแรคเตอร์ด้วยกันค่ะข้อสนิมไหมครับข้อสนิมไหมคะคงต้องขอมมค่ะอาจจะต้องฝึกแล้วก็ขอมมความขอวิชาจากน้องทั้งสองนะคะ<อ>เป็นไงละ่ะเป็นไงละ่ะ <c oughs> <c oughs> ก็เรื่องนี้เล่นนิดหน่อยไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะคะรับบทเป็นพระเพลิงคะ่ะแล้วอีกชื่อนึงก็คือสโรชาก็คือตอนมาอยู่บ้านพระเอกนะคะก็จะชื่อพระเพลิงเพราะว่าด้วยความที่เหมือนแบบ ก็ต้งทาเป็นความจาเสื่อมค่ะแล้วพระเอกก็ตั้งเชื่อพระเพลิงคาแรกเตอร์ก็จะเป็นคนที่ร่าเริงค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เรียนจบนอกมาจบปริญญาโทเรื่องเกี่ยวกับมาร์เก็ตติ้งค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบรักศิลปะชอบประจนภัยชอบเรื่องท้าทายอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นครับเกรงครับยืนอยู่ข้างพี่แหม่มด้วยครับโอ้โหอยู่ข้างนางเอกสองคนข้างๆ้างใครๆก็เกรงครับพระเพลิงสีชมพูเป็นนวนิยายชื่อดังของสีทองและดาวันซึ่งในเวอร์ชันนี้กำกับโดยเอิร์กชุติกุนร และผู้จัดดาวพอริอไทยตั้งใจคงเส้นเรื่องตามบทประพันธ์ที่ได้มากที่สุดโดยจะเปิดกล้องถ่ายทําในวันที่29ก่อนที่จะทํำพิธีวงสวงในวันที่30พฤษภาคมนี้วรุนัตกระพันรายงานหนนดิวนี้กลับมาก็มีละครสองเรื่องเลยนะคะนอกจากเรื่องนี้ก็ยังมีแรดด้วยนะคะ